สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะครับ อดัม เบื่อกับการทำงานก็เลยอยากจะมาอัดอะไรสักอย่างให้เพื่อนเพื่อนฟังครับ ก็อดัมทำงานที่รัฐเท็กซัส ทำงานขายระบบรักษาความปลอดภัยครับ คือเขาจะเรียกว่า security system คือระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าบางคนจะเรียกว่า ระบบป้องกันขโมยครับ แล้วแต่จะพูดครับ แล้วงานนี้มันไม่น่าทำสักเท่าไหร่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ต้องไปเคาะประตูตามหมู่บ้าน แล้วคนที่มาเปิดประตูเนี่ย ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใจดีกับพวกเราที่ไปเคาะประตูเขา เพราะเขาจะทำตัวแบบว่าเขารำคาญกับการที่เราจะมา พยายามขายของกับเขา แต่ถ้าเขาฟัง โปรโมชั่นของเราเนี่ย แน่นอนว่าเขาจะสนใจ เพราะ มันเป็น สินค้าที่น่าซื้อมาก ผมว่านะ <laughs> แต่มันยากที่จะให้คนที่จะตระหนักว่าที่เราพูดให้เขาฟังเนี่ยเป็นอะไรที่จะมีประโยชน์กับเขา นี่คือ ชีวิตของอดัมที่อดัมกำลังเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังครับ เพราะว่าที่รัฐเท็กซัสเนี่ยไม่ค่อยมีคนที่ จะพูดภาษาไทยด้วย ไม่มีคนไทยคุยด้วย ก็เลยมาอัด วิดีโอ สำหรับYouTube เพื่อเพื่อนจะได้แบบ ส่งข้อความมา <laughs> คอมเมนต์ <laughs> ก็ได้ <laughs> แล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว คิดว่าจะพยายามเก็บตังค์เยอะๆ เพื่อว่าผมจะได้กลับไปเยี่ยมเมืองไทยแล้วก็ ไป เที่ยวกับเพื่อนๆที่ประเทศไทยครับ หลายๆท่าน คิดถึงนะ สวัสดีครับ เมื่อพูดว่าคิดถึงก็หมายถึงว่าคิดถึงเมืองไทย คิดถึงคนที่อยู่ที่นั่น โอเค จบข่าวแค่นี้